เดี๋ยวฉุดน้ำเดี๋ยวหลังจากมาติดแล้วปุ๊บเราลงไปดึงข้างล่างเดี๋ยวน้ำมันเต็มมันปิดเอง ใช้อัตโนมัติ <laughs> มัดจริงๆอันเนี้ย
สูตรบ้านๆจริงนะลุง
มัดมัดเชือกอะมัดเชือกเดี๋ยวมันปิดเอง
สูตรบ้านๆของแท้
เดี๋ยวรอมันขึ้นแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวรอน้ำขึ้นแป๊บหนึ่ง
แล้ว
ครับขึ้นละ
ทีนี้น้ำเต็มมันจะดับเองเหรอ
ครับ ที่สาเหตุมันดับน้ำมันล้นถัง
อ่า
ล้นถังปุ๊บผมก็เอาเชือกมาผูกกับ กระป๋อง เนี่ย เดี๋ยวน้ำมันล้นปุ๊บเดี๋ยวมันปิดเอง
อ๋อโอ้โห
อัตโนมัติ
ลุงนี่สุดยอดสุดยอด
<laughs> เราก็ไปทำงานต่อได้ละเดี๋ยวก่ะ
อ๋อมันจะดับเครื่องให้เอง
ครับผม
โอ้โหลุงนี่ แน่นอนจริง สูตรเด็ดเคล็ดลับ
อืม
ระบบอัตโนมัติของเขาก็มีด้วยนะ
<laughs> มัดจริงๆมัดเชือก
เออ มัดเชือกมัดเชือกอ่านี่ลุงตอนนี้น้ำเต็มแล้ว
ครับ
น้ำจะเต็มทีนี้อัตโนมัติของลุงจะทำงานแล้ว
เดี๋ยว อืม
นั่นจะมัด อัตโนมัติเชือก
อืม นั่นเราไม่ต้องวิ่งไป
ไม่ต้องไปวิ่งไปปิดแล้ว
เออนะถ้าเราไปเปิดอย่างเดียว
โอ้โหภูมิปัญญานี้ไม่ธรรมดาเนี่ย
<laughs>
ยอดจริงๆอัตโนมัติฮะมัดเชือก
ง่ายๆ เออเออมัดเชือกอะ
ไอ้ยะ
ไปดู
อ่า
<laughs> ดูผลงานมัน
ลุงมัดมัดถังน้ำ
อืม
พอน้ำล้นใส่ถังน้อย
อืม
เออ
สั่งน้อยก็ดึงเชือกดึงเชือกก็ไปดึงไก่วาล์ว
เออ
เนาะ
โอ้ก็หลักง่ายๆนะลุงเนาะ
อืมไปดึงวาล์ว วาล์วมันก็ปิด
ครับ
เครื่องก็ดับ
อืม
แค่เนี้ย ง่ายๆ
อ๋อ โอ้สูตรบ้านๆนี่ น้ำเต็มถังนี้
น้ำเต็มถัง
ถังนี้ปุ๊บเชือกก็เลยไปกระตุกนู่นแหละวาล์ว
เออนู่นนู่นนู่น
เครื่องนู้นแหละ
เนี่ยอัตโนมัติ
เออ ง่ายง่ายง่าย
<laughs> แล้วก็เก็บซะเนี่ย